สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกแล้วนะคะ กับคุณครูแอดธนิตาดวงมุสิกนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะคะ อยู่ในหน่วยที่ 3 สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ซึ่งหนังสือเรียนนะคะ คุณครูแอดก็ได้ให้นักเรียนไปแล้วนะคะ เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์เล่ม 2 นักเรียนเปิดไปบทที่ 1 เลยค่ะ วัสดุรอบตัวเรานะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถบอกชนิดของวัสดุ อธิบายสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุได้นะคะ และสามารถจัดกลุ่มวัสดุตามสมบัติของวัสดุได้นะคะ และบอกจำนวน และชนิดของวัสดุต่างๆ ที่ใช้ในการทำวัตถุแต่ละชิ้นได้นะคะ นักเรียนคงคุ้นเคยกับสิ่งของต่างๆมากมายนะคะ เช่น รถของเล่น ตุ๊กตา เสื้อผ้า นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าสิ่งของเหล่านั้น แต่ละชิ้นนั้นทำจากวัสดุอะไร และมีสมบัติอย่างไร ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ วัตถุก็คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ ซึ่งเรานำมาใช้งานหรือใช้เล่นนะคะก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีของเล่นยางนะคะ ใช้สำหรับให้เด็กเล่นกัดฟันนะคะ มีของเล่นลูกเต๋า มีของเล่นลูกบอล ของเล่นลูกเทนนิส ของเล่นจรวดนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งของต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้ว ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก กระป๋องนะคะ ซึ่งสิ่งของทั้งหมดนี้จะเป็นวัตถุนะคะ นักเรียนจำให้ดีนะคะว่าสิ่งของเป็นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ ซึ่งเรานำมาใช้งานหรือใช้เล่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะหน้าต่อไป วัสดุนะคะที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้นะคะ ก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติ และวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้น หรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะ วัสดุธรรมชาตินะคะ ก็มีไม้นะคะ เอามาทำเป็นโต๊ะนะคะ หรือว่าของเล่น และยังมีดินนะคะ ดินเหนียว เอามาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผา ต่อไปนะคะ สีเหลืองก็เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ ก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างพลาสติกมา แล้วก็เอามาทำเป็นตะกร้า แม็ก มนุษย์สร้างโลหะขึ้นมา และนำมาทำเป็นถาดนะคะ มนุษย์ สร้างกระดาษขึ้นมา และนำมาทำเป็นสมุดนะคะ ดูต่อไปค่ะ วัสดุนะคะก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็นวัตถุ หรือสิ่งของต่างๆนะคะ ได้แก่ 1 นะคะ ผ้า แก้ว พลาสติก ยาง ไม้ อิฐ หิน กระดาษ โลหะนะคะ ค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับวัสดุและวัตถุมากขึ้นนะคะ คุณครูแอดนะคะ ก็จะให้นักเรียนฟังคลิปวิดีโอจากสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสพท.นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปฟังกันเลยค่ะ
สดุรอบตัวเรา สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับพี่นาโนอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่นาโนจะพาน้องๆ ไปสำรวจสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรากันนะครับ ว่าทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้าง แล้วน้องๆ คิดว่าวัสดุเหล่านั้นทำมาจากวัสดุกี่ชนิด เราไปดูกันเลย เมื่อเรามองไปรอบๆตัว จะพบว่ามีของเล่นของใช้วางอยู่มากมาย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ แจกัน ของเล่น หนังสือ โคมไฟ โทรทัศน์ เป็นต้น ซึ่งของเล่นของใช้เหล่านี้ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันออกไปเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน วัสดุที่สามารถนำมาทำของเล่นของใช้มีมากมาย เช่น ไม้ ไม้ไผ่ กระดาษ ดินเหนียว ใยไหม เหล็ก เม็ดพลาสติก และยางเป็นต้น วัสดุรอบตัวเราสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ วัสดุธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์ วัสดุธรรมชาติ เป็นวัสดุที่เราสามารถนำมาใช้โดยตรง หรือปรับปรุงให้มีคุณภาพที่เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ใยไหม ใช้ทอเป็นเสื้อผ้า ไม้ไผ่ ใช้ทำโต๊ะ เก้าอี้ ดินเหนียว ใช้สร้างบ้าน ปั้นโอ่ง ส่วนวัสดุสังเคราะห์ เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยนำวัสดุธรรมชาติมาผ่านกระบวนการทางเคมี เพื่อให้ได้วัสดุชนิดใหม่ที่มีสมบัติและคุณภาพแตกต่างไปจากเดิม เช่น ยางใช้ทำยางรถยนต์ กระดาษใช้ทำสมุดบันทึก เม็ดพลาสติกใช้ทำขวดน้ำ โดยที่พลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ได้มาจากการนำน้ำมันดิบหรือแก๊สธรรมชาติมาผ่านกระบวนการทางเคมีหลายขั้นตอนจนได้ออกมาเป็นพลาสติกชนิดต่างๆนั่นเอง เอ๊ะ แล้วน้องๆคิดว่ามีของเล่นของใช้ชิ้นไหนบ้างนะที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติและมีชิ้นไหนบ้างนะที่ทำมาจากวัสดุสังเคราะห์ ใช่แล้วครับของเล่นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติมีแจกันโต๊ะและของเล่นเด็กส่วนตะกร้าพลาสติกที่เย็บกระดาษถาดใส่ของและสมุดบันทึกเป็นของเล่นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุสังเคราะห์ นอกจากนี้ของเล่นของใช้บางชนิดก็ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวเช่นแจกันทำมาจากดินเหนียวโต๊ะทำมาจากไม้ตะกร้าทำมาจากพลาสติกและถาดใส่ของทำมาจากสแตนเลส แต่ของใช้บางชนิดก็ไม่จำเป็นต้องทำจากวัสดุชนิดเดียวก็ได้นะมันอาจจะทำมาจากวัสดุหลายชนิดแล้วนำมาประกอบเข้าด้วยกันก็ได้เช่นที่เย็บกระดาษมีทั้งส่วนที่ทำจากพลาสติก และเหล็ก เอ๊ะ แล้วน้องๆคิดว่ามีของเล่นของใช้ชนิดไหนบ้างนะที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวและชนิดไหนบ้างนะที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิด ใช่แล้วครับของเล่นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวมีตุ๊กตาหมี ลูกบอลขวดน้ำส่วนกระเป๋านักเรียนกรรไกรร่มและโคมไฟเป็นของใช้ที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิด แล้วน้องๆรู้หรือไม่ว่าของใช้บางอย่างที่ใช้งานในลักษณะเดียวกันอาจทำมาจากวัสดุต่างกันเช่นโต๊ะและไม้บรรทัดที่สามารถทำจากไม้พลาสติกและเหล็กได้ซึ่งวัสดุเหล่านี้มีคุณสมบัติด้านความแข็งแรง และของใช้บางอย่างที่ใช้งานต่างกันอาจทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันก็ได้ เช่น ผ้าม่าน ผ้าเช็ดหน้า ผ้าพันคอที่ทำมาจากผ้า หรือจะเป็นห่วงของเล่น กะละมัง เก้าอี้ ซึ่งทำมาจากพลาสติกทั้งหมด เป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก่อนจะจากกันไป พี่นาโนจะย้ำให้น้องๆ ฟังอีกรอบนึงว่า การนำวัสดุมาทำของเล่นของใช้ต่างๆ ต้องพิจารณาถึงสมบัติของวัสดุที่นำมาใช้นั้นต้องเหมาะสมกับการใช้งานของสิ่งของนั้นด้วยนะครับ
เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ฟังคลิปวิดีโอจากสพฐ.ไปแล้วนะคะ คุณครูแอดก็จะสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับวัสดุที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้นะคะ วัสดุอย่างที่หนึ่งก็คือผ้านะคะ ผ้าเป็นวัสดุที่มีความอ่อนนุ่ม เรียบ ยืดหดและบิดงอได้ง่าย นิยมนำไปตัดเย็บเช่น กระเป๋า ตุ๊กตา เสื้อผ้านะคะ ต่อไปค่ะ วัสดุอย่างที่สองก็คือแก้วนะคะ เป็นวัสดุที่โปร่งใส ผิวเรียบ ทนต่อการขูดขีดและความร้อน ความเย็นนะคะ นิยมนำไปใช้ทำขวดบรรจุภัณฑ์ แก้วน้ำ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ หลอดไฟ และกระจกนะคะ แต่แก้วมีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีคุณสมบัติอีกอย่างก็คือแตกได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นจึงไม่นิยมนำแก้วมาทำเป็นของเล่นเด็กนะคะ วัสดุต่อไปค่ะ พลาสติก เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ไม่นำความร้อน ซึมน้ำไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่ดูดซึมน้ำ นิยมนำไปทำเป็นเก้าอี้นะคะ หรือบรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆนะคะ เช่น ขวดสบู่ ขวดน้ำยาล้างจานนะคะ หรือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า บางชนิด เช่น เครื่องปริ้นนะคะ หรือจะทำเป็นกระปุกออมสินก็ได้นะคะ ต่อไปยางนะคะ ยางเนี่ยมีความยืดหยุ่นดี บิดงอได้ง่าย นุ่ม ผิวเรียบ ไม่นำไฟฟ้า กันน้ำได้นะคะ ก็นิยมนำมาทำเป็นลูกโป่ง หรือว่าถุงมือแพทย์นะคะ ถุงมือที่คุณหมอใส่นะคะ และก็รองเท้ายาง ลูกวอลเลย์บอลนะคะ ต่อไปค่ะ ไม้นะคะ เป็นวัสดุที่มีความแข็งทนทาน ยืดหดและบิดงอไม่ได้นะคะ นิยมนำมาทำเป็นของเล่นเด็ก เช่นบล็อกตัวต่อนะคะ ทำเป็นเก้าอี้ โต๊ะ หรือภาชนะใส่อาหารนะคะ ไม้นี่จะมีความแข็งแรงทนทาน แต่แข็งแรงน้อยกว่าโลหะ หรือว่าเหล็กนะคะ ต่อไปค่ะ อิฐหินนะคะ เป็นวัสดุที่มีความแข็ง ผิวขรุขระ หรือบางชนิดมีผิวเรียบนะคะ อาจจะมี การแตกหักได้ง่ายนะคะ เหมือนครก ถ้าเกิดว่าใช้งานไปนานๆนะคะ ก็จะทำให้แตกหักได้ง่าย อิฐหินนะคะ เราก็จะนำมาทำเป็นอาคารบ้านเรือนนะคะ เครื่องประดับต่างๆนะคะ ก็อาจจะทำจาก หินได้เหมือนกันนะคะ อะไรอันนี้ก็คือครกนะคะ ครกหิน ต่อไป 7 กระดาษนะคะ กระดาษเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะคะ มีน้ำหนักเบา ซับน้ำได้ดี หรือว่าดูดซึมน้ำได้ดีนะคะ ฉีกขาดได้ง่ายนะคะ ก็นำมาทำเป็นลังกระดาษ ภาชนะใส่อาหาร ของเล่น สมุด หนังสือต่างๆนะคะ ต่อไป โลหะนะคะ หรือจะเรียกว่าเหล็กนะคะ โลหะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหล็ก เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง มีความทนทาน ผิวมันวาว นำความร้อนและไฟฟ้าได้ดีนะคะ ก็จะนิยมนำมาทำเป็นเครื่องครัว หม้อ กระทะต่างๆนะคะ หรือจะเป็นจักรยาน เครื่องมือช่าง ไขควงนะคะ ตะปู น็อตต่างๆนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นถาดนะคะ ถ้าโรงเรียนเปิด นักเรียนก็จะเห็นถาดหลุมนะคะ ซึ่งทำจากโลหะ ต่อไปค่ะ หนังสัตว์นะคะ หรือว่าหนังจะมีผิวเรียบ น้ำหนักเบา ไม่ทนความร้อนนะคะ ซึ่งอาจจะได้มาจากสัตว์ เช่นจระเข้นะคะ หรือจะเป็นหนังที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็นิยมนำมาทำเป็นรองเท้านะคะ กระเป๋านักเรียน ลูกฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเช่นไม้กวาดนะคะ ก็อาจจะทำจากดอกหญ้า ไม้ หรือพลาสติก รถยนต์ ล้อทำจากยางนะคะ กระจก ไฟนะคะ ก็ทำจากแก้ว ตัวรถก็ทำจากโลหะนะคะ ทีวี หน้าจอก็ทำจากแก้ว กรอบทีวีก็ทำจากพลาสติก ที่โกยขยะนะคะ ก็ทำจากพลาสติก กุญแจรถนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ ที่ใช้ห้อยก็ทำจากโลหะ แล้วก็ทำจากพลาสติกนะคะ ต่อไปรีโมททำจากพลาสติกนะคะ และปุ่มกดก็จะทำจากยาง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปวัตถุแต่ละชนิดอาจทำจากวัสดุชนิดเดียว หรือหลายชนิดก็ได้นะคะ เรามาดูรูปแรกนะคะ วัตถุก็คือนาฬิกา นาฬิกาทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ3 ชนิด 1 ก็คือพลาสติกทำเป็นตัวกรอบนะคะ 2 แก้ว ก็ทำเป็นหน้าปัดนาฬิกานะคะ 3 โลหะ ก็ทำเป็นเข็มนาฬิกานะคะ วัตถุที่ 2 ก็คือ กระเป๋านักเรียนนะคะ ซึ่งทำจากวัสดุ 2 ชนิดก็คือ 1 โลหะ โลหะนะคะ ก็ทำเป็นที่เปิดปิดนะคะ ต่อไป หนังสัตว์นะคะ ก็ทำเป็นตัวกระเป๋าสีดำใช่ไหมคะ ต่อไปวัตถุที่ 3 ก็คือ แก้วน้ำ แก้วน้ำทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ ใช่แล้วค่ะ 1 ชนิด นักเรียนพอจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับวัสดุและวัตถุที่เป็นของเล่นของใช้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูแอดก็จะให้นักเรียนตอบคำถามในลิงก์นะคะ 10 ข้อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คาบต่อไป สวัสดีค่ะ